เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ เริ่มต้นค่ะ ก็จะเริ่มถักโซ่นะคะ จำนวนทั้งหมด สิบสาม โซ่ค่ะ นิดาจะใช้เข็มนะคะ ทางฝั่งเบอร์สี่ทับศูนย์นะคะ พอเราถักได้สิบโซ่นะคะ ติดเข็มกลัดไว้ตรงหลักที่สิบก่อนนะคะ จากนั้นค่ะ เราก็ถักเพิ่มนะคะ อีกสามโซ่ค่ะ ต่อไปนะคะ ให้เราถัก F นะคะ สามหลักค่ะ ลงในโซ่ที่สิบเอ็ดนะคะ นิดาอินเสิร์ตภาพนะคะ ให้ดูทางด้านมุมขวาบนนะคะ พอได้ F ตัวแรกนะคะ ติดเข็มกลัดไว้ก่อนนะ ระหว่างโซ่นะคะ แล้วก็ F นะคะ ตรงนี้ เป็นจุดที่เราจะมาปิดงานนะ เราถักหลักแรกเสร็จแล้วนะคะ ถัดไปให้เราเริ่มถักหลักที่สองก็คือหลักที่เราติดเข็มกลัดไว้นะคะ บนโซ่ที่สิบเนาะ เราจะถัก F นะคะ หนึ่งตัวบนหลักเดียวกัน จำนวนทั้งหมดเก้าหลักนะคะ พอเราถักครบเก้าหลักแล้วนะคะ จากนั้นตรงนี้นะคะให้เราถัก F หกตัวนะคะ ในหลักเดียวกันค่ะ พอเราได้ครบหกหลักแล้วนะคะ ต่อไปค่ะ ให้เราถัก F นะคะ ให้เท่ากับอีกฝั่งหนึ่งเลยนะคะ ก็คือเก้าหลักนะ ถักให้ตรงหลักกันเลยนะคะ ต่อไปนะคะ หลักสุดท้ายแล้วให้เราถัก F สามตัวในหลักเดียวกันนะคะ จากนั้นก็ปิดงานจบแถวได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะ เริ่มต้นแถวที่สองด้วยโซ่สาม จากนั้นนะคะ ให้เราถัก F นะคะ หลักแรก ให้ตรงกับ F หลักแรกของแถวที่หนึ่งนะ ก็ดูตามแพทเทิร์นไปได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะ ก็ถัก F สองตัวในหลักเดียวกันนะคะ นิดาจะติดเข็มกลัดไว้ตรงจุดที่เราจะปิดงานนะคะ ก็คือระหว่างโซ่สามแล้วก็ F หลักแรกค่ะ ต่อไปนะคะ ให้เราถัก E นะคะ พันหัวเข็มสองครั้งค่ะ แล้วก็ค่อยๆปลดนะคะ จำนวนสามตัวในหลักเดียวกันนะคะ หลักถัดไปก็ให้เราถัก E นะคะ ตัวเดียวค่ะ จากนั้นนะคะ ถัก F ค่ะ ลงหลักถัดไป ถัดไปนะคะ ถัก T ค่ะ ต่อไปนะคะ ถัก F ค่ะ จากนั้นนะคะ ถัก E นะคะ สองตัวในหลักเดียวกันค่ะ ต่อไปนะคะ ถัก F ค่ะ ตัวเดียวนะ หลักถัดไปค่ะ ถัก T นะคะ ถัดไปนะคะ เราก็ถัก F ค่ะ จากนั้นนะคะ ถัก E ค่ะ เราก็จะไล่วนแบบนี้นะคะ จนจบแถวเลยนะคะ ให้ดูแพทเทิร์นไปด้วยนะคะ แล้วก็ถักตามไปได้เลยค่ะ พอเราถักจนจบแถวนะคะ ตามแพทเทิร์นที่นิดาเขียนไว้นะ เราก็ปิดงานได้เลยค่ะ แล้วก็ซ่อนปลายไหมนะคะ ให้เรียบร้อยค่ะ เราจะถัก สองชิ้นนะคะ แบบนี้ค่ะ ก้านฟักทองนะคะ นิดาจะใช้เข็มทางฝั่งเบอร์ สามทับศูนย์นะคะ เราจะเริ่มต้นด้วยการถักโซ่นะคะ จำนวนทั้งหมด เจ็ด โซ่ค่ะ พอเราได้ครบ เจ็ด โซ่นะคะ จากนั้นให้เราถัก X ตัวแรกลงบนโซ่ที่ห้านะคะ ถัดไปค่ะ ถักบนโซ่ที่สี่ โซ่ที่สามนะคะ ถัก T บนโซ่ที่สอง และ F สองตัวในหลักเดียวกันบนโซ่ที่หนึ่งค่ะ ก็จะได้ก้านฟักทองแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราเตรียมไว้นะคะ แล้วจะนำไปประกอบเข้าด้วยกันค่ะ ต่อไปค่ะ เรามาใส่ตาให้น้องฟักทองนะคะ เราก็จะวางตานะคะ และก็ให้อยู่ระหว่าง หยักของฟักทองนะคะ ด้านบนนะ ส่วนปากของน้องฟักทองนะคะ เราก็จะถักตรงมุมนั้นนะคะ แบบนี้เลย แล้วก็อย่าเพิ่งดึงให้มันตึงมากนะ จากนั้นเราก็ค่อยใส่หยักๆค่ะ เขาเรียกว่าอะไรอะ เป็นขีดเนาะ เหมือนฟักทองโดนเย็บปากไว้ อย่างเงี้ยค่ะ เสร็จแล้วเราก็ซ่อนปลายไหมไว้ด้านหลังนะคะ มันอาจจะดูยุ่งเหยิงนะ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเรานำอีกชิ้นหนึ่งมาปิดไว้นะคะ มันก็จะไม่เห็นแล้ว นิดาจะนำอีกหนึ่งชิ้นมาติดก้านฟักทองก่อนนะคะ เราจะใส่ก้านตรงฝั่งด้านในนะ ฝั่งลายชัดเราก็จะหันข้างนอกนะคะ แปะเรียบร้อยจากนั้นเราก็นำมาประกบเลยค่ะ ต่อไปเราก็เย็บนะคะ ให้มันติดกันค่ะ ค่อยๆไล่เย็บไปเรื่อยๆนะคะเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้ออกมาเป็นน้องฟักทองหน้าตาแบบนี้นะคะ เราสามารถนำไปทำเป็นพวงกุญแจได้นะคะ ยังไงก็อย่าลืมไปลองทำกันดูนะคะ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ